เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการซื้อขายน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งเหตุเกิดเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2564 เหตุเกิดอยู่ที่เดอะมอลล์โคราช ต้องขอบคุณแจ็คแซ่ล่อวราพรแซ่ล่อที่ได้ส่งเรื่องนี้มา เขาเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับแจ็คแซ่ล่อและแจ็คแซ่ล่อส่งเรื่องนี้มาให้ผมสวัสดีครับ
ครับ
อาร์ต
ครับผม
เห็นบอกว่าโดนรีดเงิน 15,000
ใช่ครับ
ที่ไหนครับอาร์ต
ที่สภ.กองเมืองครับนครราชสีมา
ที่สภ.กองเมืองหรือที่สภ.เมือง มีสองที่ กองเมืองหรือสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมา
เมืองนครราชสีมาครับ
เป็นสภ.เมืองไปชั้นหนึ่งที่มีห้องกระจกเข้าไปเป็นห้องกระจกใช่ไหม
ไม่ครับไม่ได้ขึ้นข้างบนครับไปตรงหน้าต้นไทรอะครับห้องเล็ก
ไม่อยู่ด้านหน้าหรืออยู่ด้านหลังหรืออยู่ด้านข้าง
ๆอยู่ด้านข้างครับ
เอาสรุปก่อนสรุปว่าเป็นสภ.เมืองหรือว่ากองเมือง
เขาเรียกกันว่าสกองเมืองอะครับผมก็
เขาเรียกว่ากองเมือง
ใช่ครับ
อ่ะ รายละเอียดเป็นยังไงครับเหตุเกิดวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่2 เมษาครับตอนสี่โมงครึ่ง
วันที่ 2เมษาเวลา
4 โมงครึ่งครับ
รายละเอียดเป็นไงเชิญเล่าเลยครับ
เมื่อวันที่1อะครับจะมีตอนกลางคืนช่วงดึกๆจะมี แชทเข้ามาหาผมว่าขอซื้อน้ำยาซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับบุหรี่อะครับ
บุหรี่อะไรครับ
บุหรี่ไฟฟ้าครับผม
เราขายอยู่หรือยังไง
ครับมี ใช่ครับมีผมเอามาขายอยู่ครับ
เชิญต่อเลยครับ
แล้วทีนี้ก็คือคุยกันเสร็จในคืนนั้นก็คือตกลงกันที่ น้ำยา2 ขวด3 ขวดแล้วก็ มีอะตอม1 ตัวมีเป็นอะไหล่บุหรี่
เดี๋ยวนะน้ำยา3 ขวดละทั้งน้ำยา3 ขวดเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
วันนั้นมัน4 ขวด4 ขวดมันยอด1,300 บาทครับ
อะตอมคืออะไรอะตอมอ่ะ
เป็นหัวบุหรี่ไฟฟ้าที่ใช้สูบอะครับ
อ๋อรวมอุปกรณ์ด้วย
ใช่ครับ
เป็นจำนวนเงิน
300 บาทครับ
1,300 บาท แชทมาตอนกลางคืน
ใช่ครับ
อาร์ตนี่เป็นคนที่ไหนครับ
ใช่ครับ ผมเป็นคนชัยภูมิครับ
คนชัยภูมิ
แต่ว่าย้ายอยู่กับแฟนที่โคราช
เราอยู่กับแฟนที่โคราช
ใช่ครับ
ทำมาหากินที่โคราชว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
แล้วคนที่แชทมานี่เป็นคนที่อยู่ที่ไหนได้ถามเขาไหม
ไม่ได้ถามเลยครับ
เล่าต่อเลยครับ
แล้วพอหลังจากที่ตกลงซื้อขายกันเสร็จอีกวันเขานัดรับ ที่เดอะมอลล์
เดอะมอลล์โคราช
ใช่ครับหน้าเดอะมอลล์ตรง KFC หน้า KFC พอผมไปตอน4:30ปุ๊บ
หน้า KFC 4 โมงครึ่ง 16 หรือว่า4
ผมก็โทรหา
โมงเช้า
4:16 นาฬิกาครับ
16:30 น.นัดส่งมอบของ
ใช่ครับ ใช่ครับพอ
แล้วเงินล่ะครับเงินล่ะครับ
ก็คือเงินเขายื่นให้ผมปุ๊บแล้วผมก็เปิดเบาะเพราะว่าน้ำยาตัวน้ำยาอยู่ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ครับ
อ๋อแล้วก็ไป
พอเปิด
นัดส่งมอบกันที่เดอะมอลล์นะอยู่ด้านหน้า
ใช่ครับ
มอไซค์เขาจอดอยู่ด้านหน้าใช่หรือไม่
ใช่ครับ ใช่ครับมอเตอร์ไซค์ผมจอดหน้าครับ
เล่าต่อเลยครับ
ก็คือผมเปิดเบาะปุ๊บเขายื่นตังค์ให้แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่ง มาชะโงกหน้าในใต้เบาะเขาก็บอกว่าไปไปโรงพักเขาก็ว่าอย่างนี้ครับแล้วเขาก็ ยึดโทรศัพท์ยึดรถ แล้วเขาก็ให้ผมนั่งรอ
นั่งรอที่ไหนครับ
นั่งรอตรงนั้นเลยครับตรงมันมีที่นั่งอยู่เขาให้นั่งรอ
ยึดโทรศัพท์เอาไปที่ไหนโทรศัพท์
อยู่กับคนที่มาล่อซื้อผมอะครับที่เป็นทอม
อ๋อเป็นทอมมาล่อซื้อ
ใช่ครับ
เป็นทอมมาล่อซื้อ
เหมือน
มากันกี่คนที่มาล่อซื้อเนี่ย
น่าจะ7-8คนได้ครับ
จะเป็นมีใครแสดงบัตรเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไหม
ไม่มีครับตอนนั้นตกใจก็เลยไม่ได้อะไรเลยครับ
ตกใจ
ใช่แล้วเขาแค่บอกว่าเป็นมาจากสคบที่กรุงเทพเป็นควบคุมผู้บริโภคอะไรสักอย่างเนี่ยครับมาจับเรื่องไฟฟ้าโดยเฉพาะเขาบอกอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อครับ ครับ แล้วต่อเลยครับ
ก็นั่งรอตรงนั้นประมาณ40 นาทีอะครับก็จะมีรถแคมรี่คันหนึ่ง มารับที่หน้าตมเลยตรงนั้น
ครับ มารับใคร
มารับผมครับ
มารับไปไหนครับ
มารับไป เขายังไม่ได้เข้าสภนะพี่เขาไปที่เทอร์มินอลก่อนไปล่อซื้ออีกคนหนึ่งด้วย
เขาไปล่อซื้อได้ยังไงครับ
เหมือนเขาจะล่อซื้อเครื่องกับน้ำยาครับ
เขาล่อซื้อของเขาเองไม่เกี่ยวกับเรานะ
ใช่ครับอันนี้ไม่เกี่ยวครับ
ละยังไงต่อครับ
แล้วทีนี้พอไปจับได้ที่เทอร์มินอลอีกคนหนึ่งปุ๊บขึ้นรถมากับผมเลยก็ไปที่สภเลยครับทีนี้ เขาก็ให้ผมนั่งรอสักประมาณ ชั่วโมงกว่าๆครับ
เดี๋ยวจำทะเบียนรถได้ไหมจำทะเบียนรถได้ไหม
เขาบอกว่า จำทะเบียนรถไม่ได้เลยครับเขาไม่ให้ผมดูเลยครับ
ทะเบียนรถของไอ้แคมรี่นะ
ใช่ครับจำไม่ได้เลยครับ
ครับ
<coughs> แล้วเขาก็ให้ผมไปนั่งในห้องเล็กๆก็เขาก็หยิบโทรศัพท์เขาขึ้นมาเขาก็คุย ว่าเออจะเอายังไงถ้า ขออนุญาตพูดคำหยาบครับถ้ากูส่งมึงไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ มึงก็เดือดร้อนแน่ อะไรประมาณนี้แล้วเขาก็หยิบโทรศัพท์เขาขึ้นมาแล้วเขาก็กดตัวเลขในเครื่องคิดเลขครับ20,000เขาบอกว่าเนี่ยมึงหามาให้ได้แล้วกูจะปล่อยตัวมึง อะไรประมาณนี้ครับ
เล่าต่อเลยครับ
ผมก็เลยคุยไปคุยมากับเขาต่อรองเขาบอกว่า
และ
งั้น15,000มึงหามาให้ได้นี่คือตั๋วเด็กแล้ว15,000
อืมแล้วใคร
ก็
เป็นคนต่อรองตอนนี้ใครเป็นคนต่อรอง
ผมเป็นคนต่อรองเองครับเพราะว่าแฟนผมตอนนั้นแฟนผมยังไม่มา
ไม่ กับใครต่อรองกับใคร
ไม่แน่ใจครับแต่ว่าคนที่ในชุดของเขาอ่ะเขาเรียกว่านายนายเรียกพี่เรียกนายอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่าแต่งกายยังไงครับ
น่าเป็นหัวหน้า แต่งกายนอกเครื่องแบบครับ
ผมสั้นหรือผมยาวครับ
ผมสั้นครับ
ผมสั้นคืออย่างนี้ เราจะได้รู้ว่าคนที่ไปใช้สถานที่ราชการได้เนี่ยนะมันต้องมีคนอยู่ที่นั่นรู้เห็นเป็นใจด้วยไง
ครับ
อ้าว
อ๋อ
ถ้าอยู่ๆเนี่ย ไม่รู้เห็นเป็นใจมันไม่สามารถใช้สถานที่กองเมืองหรือสถานีตำรวจได้มาเป็นสถานที่รีดไถประชาชนได้หรอกเล่าต่อเลยครับ
ครับ ก็หลังจากนั้นเขาให้โทรศัพท์โทรหาแฟนผมแฟนผมก็เลยเข้ามาแล้วผมก็ใช้โทรศัพท์ของแฟนเพื่อโทรหาเงิน ก็โทรหาอาก็ไม่มีให้แล้วทีนี้ผมเลยโทรไปหาแม่แม่ก็บ่น ทีนี้เหมือนผมกำลังคุยกับแม่อยู่เขาก็บอกว่าเขาถามผมว่า มึงคุยกับใครมึงเอาโทรศัพท์มานี่เดี๋ยวกูคุยเอง ก็ทีนี้เขาก็คุยแล้วเหมือนแม่ผมจะพูดกับเขาว่าประมาณว่าให้รอสักชั่วโมงได้ไหมขอเวลาหาเงินอะไรเงี้ยเขาก็พูดว่า ถ้ารอนานขนาดนั้นอ่ะคุณก็ไปเยี่ยมลูกชายคุณในคุกแล้วกันผมรอไม่ได้หรอกผมรีบไปเขาบอกเงี้ยครับแล้วเขาก็วางกดวางตัดสายแม่ผมแล้วก็โยนโทรศัพท์ลงตรงไอ้ โต๊ะไม้ม้าหินอ่อนนะครับ
อืม แล้วโทรศัพท์ไม่พังเหรอครับ
อะไรนะครับ
โทรศัพท์ไม่พังเหรอ
ไม่เขาโยนไม่ได้แรงครับแต่ว่าเขาเหมือนแบบไม่พอใจอะครับ
อ่า อืมยังไงต่อ
แล้วทีนี้ ก็สักพักเพื่อนผมก็เข้ามาสองคนมาช่วยทีนี้ผมก็เลยถามแบบจะเอาทีแรกจะเอารถมอเตอร์ไซค์ที่โดนจับเนี่ยไป จอดจำนำกับเขาไว้เพื่อเอาเงินมาประกันตัว15,000
ไม่ใช่ประกันตัวเอามาไถ่เอามาไถ่ตัว
แล้ว ครับถ่ายตัวแล้วทีนี้เหมือนแม่ผมโทรเข้ามาก่อน
อืม
ก็เลย ได้ตังค์ตรงนั้นแล้วเหมือนแบตผมจะหมดแล้วครับ
อืม
เขาเพิ่ง เอาโทรศัพท์ผมมาคืนก็คือเอาโทรศัพท์กับรถผมไปล่อซื้อคนอื่นๆด้วย
อ่าอ่าตอนนั้นจ่ายเงินเขาหรือยัง
ยังไม่ได้จ่ายครับตอนนั้นผมไม่ได้จับโทรศัพท์ตั้งแต่4:30ถึง3
ยัง
ทุ่มอะครับ
3 ทุ่มนี้ไม่ได้จับโทรศัพท์
ประมาณ3 ทุ่มได้จับแล้วครับประมาณสองทุ่ม 40กว่าได้จับโทรศัพท์แล้วเขาก็เอามาคืนผมแบตเหลือ2%จะหมดแล้วครับ
แล้ว ก่อนหน้านี้ล่ะ
ก่อนหน้านี้ได้จับได้เล่นโทรศัพท์ของแฟนครับ
ไม่ที่เขาเอาโทรศัพท์ไปเขาไปล่อซื้อคนอื่นน่ะยังไง
ก็คือเอาโทรศัพท์ไปแล้วก็ใช้เฟซของผมเพื่อไปแชทหา
หาเหยื่อ
ใช่ครับแล้วก็ล่อซื้อก็มีคนโดนจับได้ด้วยแล้วก็มีบางคนไหวตัวทันก็ไม่โดนประมาณเนี้ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวพักตรงนี้ไว้ก่อนตอนนั้นบอกว่าจับไปสองคนอีกคนหนึ่งไปไหน
อีกคนนึงรอดครับ
อ้าวที่จับไปด้วยกันเนี่ยนะที่จับได้ที่เทอร์มินอลนะ21นะ
ใช่ครับรอดครับ
ทำไมรอดอะครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับเขาบอกว่า ผมทักไปหาเขาเขาบอกว่า ฟรีเขาบอกเขาไม่เสียตังค์เขาบอกงี้
เพราะ พูดเลย
ก็คือผมทักเขาก็บอกว่าเขาไม่เสียตังค์ เขาก็เลยถามผมกลับมาว่าผมเสียไปเท่าไหร่ผมเลยบอกเขาว่า15,000
ครับ
เขาก็ทักมาบอกว่า ก็ดีแล้วที่ไม่ติดคุก ครับแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ทำธุระก่อน ครับแล้วก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยครับ
เขาอ้างถึงนายตำรวจคนหนึ่งใช่ไหมเขารู้จักกับนายตำรวจผู้ใหญ่คนหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาใช่หรือไม่
น่าจะใช่ครับเพราะว่าเห็นเขาบอกว่ารู้จักกับผู้การอะไรสักอย่างนี่แหละครับ
ผู้การอะไรสักอย่างหนึ่งไงนะ
ใช่ครับ
เขาก็เลยรอดตัว ไม่ได้จ่ายแล้วเขากลับก่อนเราใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับกลับไปก่อนผมแล้วเขาก็เหมือนก่อนนั้นก็คือเรียกไปคุยข้างนอกเดินไปเดินมาใช้โทรศัพท์ อะไร ได้ตามปกติเลยครับ
อ่ะ ทีนี้ในระหว่างที่เขาเอาโทรศัพท์เราไปล่อซื้อตอนนั้นเราจ่ายเงินเขายัง
ยังไม่ได้จ่ายครับ
ยังไม่จ่ายเขาโทรศัพท์เราไปล่อซื้อ นอกจากเอาโทรศัพท์แล้วเอาอะไรไปล่อซื้ออีก
ใช่ครับ รถมอเตอร์ไซค์ของผมครับ
เอารถมอเตอร์ไซค์เราไปล่อซื้อ
คือขับไปล่อซื้อโทรศัพท์ผมไปด้วย
โทรศัพท์ไปด้วยล่อซื้อด้วย
ใช่ครับ
แล้วได้มากี่รายครับ
แต่ที่เห็นจริงๆมันแค่หนึ่งคนนะครับที่ว่า ผมตะโกนถามเขาว่าพี่โดนเฟซผมล่อซื้อมาใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ครับผมก็เลยบอกว่า ผมขอโทษนะไม่ใช่ผมเป็นคนเล่นโทรศัพท์เขาบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรครับ อย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับเหมือนจะโดนมาสองสามคนแต่ว่าผมเห็นแค่คนเดียวไงหลังจากนั้นผมไม่รู้เหมือนกัน
เห็นมาคนเดียวเนี่ยจ่ายเงินหรือว่าส่งดำเนินคดี
อีกคนไม่แน่ใจครับว่าโดนไปเท่าไหร่
แต่ไม่น่าจะโดนดำเนินคดีน่าจะโดนรีดเงิน
ใช่ครับน่าจะโดนเหมือนกัน
โดนรีดเงินแต่ยังก็ไม่ทราบว่าโดนรีดเท่าไหร่
ใช่ครับ
อ่ะ แล้วตอนนั้นเขากลับมาเอาคนเขาเอาคนที่ไปล่อซื้อเขากลับมาที่ห้องอยู่กับเราอีกไหม
ใช่ครับเอามาที่เดียวกันครับ
เอามาที่เดียวกันคุยเหมือนกัน หรือแยก
ผมไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันเพราะว่าเขาเข้าไปในห้องผมอยู่ข้างนอกห้อง
เขาแยกคุย
ผมนั่งกับ
เขาแยกคุย
ใช่ครับก็คือเขาปล่อยให้ผมออกมาใช้โทรศัพท์กับของแฟนผมใช้หาเงินโทรหาเงินนะครับ
อืม เอาละเมื่อเอาอันนั้นมาคนที่จับมาตอนหลังเรานี่กลับก่อนเราหรือกลับหลังเรา
กลับก่อนครับ
เอาคนที่มาที่หลังกลับก่อนอีก
ใช่ครับ
แล้วไม่รู้ยอดว่าเคลียร์กันเท่าไหร่
ใช่ครับ
เอาละเอานี้ของเราทีนี้ยังไงต่อ
ก็คือผมก็นั่งหาเงินไปสักประมาณ3 ทุ่มอะครับจนเขาบอกว่า กูไม่ไหวแล้วกูไม่รอมึงแล้วไปจะได้จบๆแล้วเขาก็เอาใบ เหมือนการแชทก่อนคืนวันที่ 1อะครับแชทซื้อขายมาให้ผมเซ็นประมาณ20
ครับ
ใบ
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าไปพิมพ์ลายนิ้วมือทีนี้ผมขอไว้ว่าอย่าพึ่งนะครับ ขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งเขาบอกว่าเร็วๆกูให้เวลา5 นาทีถ้าไม่ได้กูก็จะได้ส่ง ก็ประมาณ3 ทุ่มแม่ผมก็โอนตังมาเลยครับ
ครับโอนตังเข้าบัญชีใครครับ
เข้าบัญชีผมครับ15,000 บาท
เข้าบัญชีเรา
ใช่ครับ
แล้วยังไงต่อ
แล้วผมก็โอนเงินให้เขาเลยทีแรกเขาจะให้ผมไปกดที่ตู้ทีนี้ผมบอกว่าตู้กรุงไทยแถวนี้ไม่มี
ครับ ครับ
เขาก็เลยบอกว่างั้นมึงโอนมาบัญชีนี้เขาก็บอกเลขบัญชีผม
เลขบัญชี 416 054 9087
ใช่ครับ
0 416 054 9087 ชื่อณัฐกิจ รักไมตรี ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ที่โอนเงินที่ผมทำลูกศรสีแดงคือโอนเงินจำนวนเงิน 15,000 บาท
ใช่ครับผม
เล่าต่อเวลา 21:01 น.
ครับแล้วก็หลังจากนั้นผมโอนเงินเสร็จปุ๊บเขาพูดกับผมว่า มึงอย่าขายอีกถ้าขายอีกเดี๋ยวชุด เดี๋ยวชุดของเขาอ่ะมีสี่ห้าชุดเดี๋ยวเขาก็มาเอามึงอีกถ้ามึงขายอยู่
ครับ
ก็หลังจากนั้นเขาก็ปล่อยตัวเลยครับ
ไปตัวเลย
ใช่ครับ
และใครเป็นคนให้เลขบัญชีมา
เป็นเหมือนลูกน้องเขาอะครับที่นั่งอยู่
เหมือนลูกน้องเขาที่นั่งอยู่
ใช่ครับ
และไอ้ทอมไปไหนไอ้ทอมอ่ะ
ไม่เห็นตัวเลยครับ ตั้งแต่เขา มาออกแสดงตัวมาตอนที่อยู่เดอะมอลล์ก็ผมก็ไม่เจอตัวเขาอีกเลย
ไอ้ทอมนี่เป็นคนกรุงเทพสำเนียงกรุงเทพหรือสำเนียงโคราช
กรุงเทพครับ
อ๋อคนกรุงเทพ
ใช่ครับ
มันหล่อไหมไอ้ทอมนี่หล่อไหม
ก็อ้วนๆขาวๆอะครับเตี้ยๆออกท้วมๆหน่อย
อ๋อ อ๋อไอ้อ๋อ อ่า กล้องวงจรปิดแถวนั้นคงจับได้อ่ะทีนี้ หลังจากนั้นก็ ยังไงถึงมาร้องเรียนกับแจ็คหรือยังไงครับ
ก็คือมัน ที่เขาเอาโทรศัพท์กับรถผมไปล่อซื้อคนอื่นนะครับ
ครับ
ผมกลัวมีอันตรายเพราะว่าเหมือนจะมี คนมาทำร้ายร่างกายผมคราวเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วประมาณอาทิตย์ที่แล้วครับผมจะมีคนมาทำร้ายร่างกายผมว่าผมเป็น
ครับ
สายให้ตำรวจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ผมก็เลยขอเขาว่าฟังผมก่อนผมก็อธิบายให้เขาฟังอะครับ
ครับเขาฟังไหม
เรื่อง เขาฟังครับ แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อ เพราะว่าเขาก็บอกว่าอ๋อเรื่องมันเป็นอย่างนี้เขาก็บอกว่าเออยังไงก็ระวังตัวไว้ดูแลตัวเองดีๆอย่า ครับประมาณเนี้ยครับ
อืม ได้ถามนิดนึงตอนที่อยู่ที่โรงพักที่กองเมืองเนี่ยตอนนั้นมีตำรวจมีเจ้าที่ตำรวจ
ครับผม ครับ
เดินไปเดินมาอะไรบ้างไหมอ่ะ
ในเครื่องแบบไม่มีนะครับมีแต่นอกเครื่องแบบ
อ๋อมีแต่นอกเครื่องแบบน่าจะเป็นห้องสืบหรือเปล่า
น่าจะใช่ครับ
แต่ชี้ห้องได้นะเดี๋ยวผมไปโคราชอาทิตย์หน้าเดี๋ยว พาผมไปดูหน่อยนะ
ได้ครับ ได้ครับชี้ได้ครับ
เดี๋ยวอย่างนี้ เมื่อมันมีหลักฐานพยานอย่างเงี้ยมีชื่อผมทดลองโอนดูไป1 บาทผมโอนทำบุญไปเขาให้มัน1 บาทเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีทีมงานผมไปแจ้งความดำเนินคดีเนี่ย เรื่องที่เล่ามาทั้งหมดเป็นเรื่องจริง
ใช่ครับเรื่องจริงครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงจริงๆมันสามารถไปอายัดกล้องตามที่เส้นทางที่ผ่านได้นะเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานของผมประสานไปนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานของผมประสานไปนะ
ได้ครับผม
ก็คงไม่ได้จบแค่อยู่ที่ว่าจ่ายเงิน 15,000แล้วอย่างนี้หรอก
ครับ
คนพวกนี้อย่าให้มันลอยนวลนะมันก็ไปทำกับคนอื่นอีกอย่างเงี้ย มันไม่ใช่มันทำหน้าที่หรอกผมว่ามันหาเงิน มันหาเงินมากกว่าที่จะมาทำหน้าที่แบบนี้เพราะฉะนั้น
ก็ ตอนนี้
พวกนี้ต้อง กำจัดมันออกไป
ครับผม ใช่ครับ
นะอาร์ตขอบคุณมากอาร์ต
ครับขอบคุณครับ
นะ ยืนยันนะว่าเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เข้าใจผิด
ครับเรื่องจริงครับผม
เรื่องจริงไม่ได้เข้าใจผิดใดๆทั้งสิ้น
ไม่ได้เข้าใจผิดครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นอย่าทิ้งผมนะ
ครับผมไม่ทิ้งครับผม
อาร์ตฝากขอบคุณแจ็คแซ่ล้อด้วยนะ
ได้ครับ
ครับครับสวัสดีครับ